สวัสดีพี่น้อง มากินส้มมะขามพี่น้องฮะก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวเนาะบ่ต้องกินข้าวกินส้มก่อนผักขะแยง <laughs> บ่อยากโอ้ยจะกินอะไรวะแม่
พริกตำบักพริกกะ
อืมพริกแน่แล้วมันจังเผ็ด น้ำลายแตกนะอีแม่นี่
อืมมันหย่อน อืมประมาณกันคุยเจียอยู่เบิด
เจียว เจียวหวาน
อืม
ต้องใส่น้ำตาล
สมมาเลย
ถ้าเบิ่งเด้อมือออกพรรษานี่เสียงบางกับโพกนี่ทั้งอันสีสว่างน้ำมงตึมต่ำตึมต่ำเขาจูดคือเขาจูดใส่กันนี่
ถาพังว่าสิจะถาเบิ่ง
อยู่วัด เออภาษีเบิ่งนะจ๊ะ
ตึ
อยู่วัดบ้านเฮาคือกัน
มตึม
เมืองแก้วเฮาน่ะก็
บ่บ้านเฮายังบ่ปานใด
นี่แหละค่ะอะไร
ของใส่เจียวหวาน
สามแจ่วกันแล้วสามถ้วย
สามคนในสามแก้ว
สามคนกิน
<laughs> ผู้หนึ่งกินกินแจ่วพงผู้หนึ่งกินแจ่วอันนี้บ่
หาปากกัน
อื ม
<laughs> แซ่บ
อืมเล็บแขวอะไรจะสวยเนาะ
นางมาเกี่ยวข้าวซอยนะพี่น้องมื้อนี้
อืมก็เลยอันเลี้ยงพี่นาง
พี่นางพี่นางมาเกี่ยวกับซอย
อันก็กินมะม่วงเนาะ
เจียวพงอันนี้
แซ่บแซ่บ
นี่เจียวมักพริกตัวนี้ ตัวนี้บริใส่มักพริกตัวนี้
สุดยอดเลยเนี่ยค่ะ ก็ยังบีบซองเนี่ยเอาลองมาถ่ายดูค่ะ
เอาเลย
ดูครับนะไปถ่ายค่ะ
อื้อ
ลองมาดู
เรียนเลยนะคะกำลังสิลงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องบัดนี้ฮักก็ขึ้นกินส้มบ่ได้กินฮอดข้าวซ้ำขึ้นไปหว่างใดนี่ ลงเกี่ยวหอบแลงบัดนี้ เขาอ้ายเพิ่นมาซอยมื้อนี้เพิ่นสิเมือแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้ลงมาเกี่ยวซ้ำตอนแลงเนาะเกี่ยวอีกมื้ออื่นก็คือสิเบิดข้าวสุกทางผู้ฝากน้องพ่อเพิ่นเกี่ยวยังแต่ข้าวทันได้สุกบัดนี้พ่อใหญ่เพิ่นออกมาเลี้ยงงัวให้พี่น้องคนข้าวแล้วแต่เว็นเนาะมื้อนี้ก็เลยลงเกี่ยวยามแลงบัดนี้ไร่นี่มันกว้างแหน่และเกี่ยวไปนำพอได้ปลูกงัวเนาะพี่น้องงัวตัวนี้ก็จ่อยๆเบิ่งในของแถวตีนน่ะเสือก็ได้จะคือบ่แก้มันพอกงัวแม่ใหญ่นี่แก้มันโลดแล้วมันค่ำแล้วโอ้ยังพออยู่ภาคน้องพู้นเนาะพี่น้องมื้ออื่นคือสิแล้วข้าวสุกนี่นี่ข้าวทันได้สุกกันในนี่ก็มีแล้วก็อยู่กกขามพู้นทางกกขามพู้นเนาะยังหลายเติบพู้นประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง งัวกินอ่ะ โอ้ยนี่งัวน้อยตัวนี้นะมันงามนี่ คือฝรั่งงัวฝรั่ง <laughs> เนี่ยเห็ดจะแว่อยู่ น้อย โอ้ยมึงไงบ้าน้อย มันได้ลูกห้าก็ได้บาง ถ้าได้หอดถิดซ้ำเนาะตัวนี้นะ แม่นอยู่พ่อ <laughs> งามหนามันนี่หมุนหมุน <laughs> เพิ่นสามโตนะพี่น้องงัวหน่อย สามแม่ได้ลูก ฮะ อือ เขาเจ้าเอาไปเลยเด้ อันน่ะเด้ ในวันน่ะเด้ เรามาเอา พี่น้องท่านได้ซุกซ้ำตัวนี้นะ งามอะไร งัวกินอีกแล้วนี่กะ พอเพิ่นเกี่ยวอยู่ พอลงก่อนอีก ผมไปกินข้าวเพลนเลย ขึ้นพักผ่อนแล้วก็ลงต่อ น้องก็เกี่ยวแล้วเลยเนาะพี่น้องไข่แต่แล้วน้อง มีแต่น้ำ เต็มเลย นี่ย่างแต่เขตนี่เลยนะพี่น้อง เขตนี่ไปนั่นบางมันสุกแมนเบิด มีแต่หญ้าเขาทางนี้นะ บ่ฮอดบ่งามซะ มันโป่งขู่เบิดเลย นี่ตัวนี้แม่นเกี่ยวสาวนี่เนาะ นาหายบักใหญ่นะ เกี่ยวมือสาวนี่ เดี๋ยวนี้เกี่ยวเขาก่อนนะพี่น้องพอเพิ่นเกี่ยวคนเดียว ถ้าแต่บ่ได้เอ็ดนะพี่น้องตอนค่ำ ลงหายนี่หาก็แล้วหายนี่ โก้มาพี่โก้ อะไร อีนวด แน่บ่เห็นตาบัดนี้ แน่บ่เห็นตา โกโก้เอ้ย มีแต่หญ้า มันแบบเหียนเหียนเนาะ อันนี้นะ เรียนมาไหนยังสี่ สองสี่หาหาย เกี่ยวข้าวฮักก็ขึ้นเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำตอนเกี่ยวนะมันยากเลยก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะตั้งภาพเกี่ยวอยากให้มันแล้ว มื้อนี้บ่ได้กินเมื่อขำใครแน่เนาะพี่น้องแต่ละมื้อนะ นิกเมื่อค่ำขำ นี่แท่นี้กะย่างเบิดพี่น้องแค่นี้ ฮ้อนขนาดเลย ไข่แต่มันบ่แดดไปได้ตอนแรง ตั้งต้นเพลนต้นบ่ายนะพี่ลูกว่าแดดพี่น้องฮ้อนขนาด แม่เอางัวเอาเอาเมื่อเลยบ่บักเทิกนี่ แกะงัวเมื่อกันพี่น้อง ในนี่ฮักกะเรื่อง อีโบดนก็ได้เกี่ยวอีกแล้วนี่กะ ยังหน้าหาหาหกหายเนาะผักน้องมือเกี่ยวมืออื่นก็พอดีแล้วอ้ายเกือบเกี่ยวถือกัน ฮักก็ขึ้นมานิกถาเอาแนวกินเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็ดกินเมื่อแต่หน้าเนาะมื้อนี้แม่เพิ่นสิสูตรหน่อไม้นิกสิย่างไปเบิ่งรถนิกอยู่หน้าป่าเมื่อวานนี่นะ ขี่ไปจบเดียวแล้วมันตายแล้วนี่ก็เลยป้าไว้หน้าป่ายืมรถป่าเมื่อเนาะจนมืดเมื่อวานนี้ พี่น้องแข็ง ห่วงพี่น้องไม่หลังเลยเนาะ ใช่แต่มื้อนี้นะขึ้นแต่เว้นเลยเนาะ ไปเบิ่งรถก่อนอ้ายเพิ่นออกมาให้อ้ายแป้งให้จักเพิ่นแป้งให้หรือบ่ เนาะพี่น้องป้าเพิ่นก็เกี่ยวหน้าเพิ่นคือกัน แต่ท่านได้แล้วซ้ำขาวสุกเพิ่นก็ประมาณอีกมื้ออื่นๆคือกันเนาะคือสิแล้วของเพิ่นก็ การน่ะก็เหลือแต่ขาวท่านได้สุก เพิ่นหาบเอาเนาะเพราะว่ารถมันลงไปบ่ได้ มันบ่มีทางลงเด้เพราะว่าขาวสุกมันอยู่ทางกลาง ยัง สี่ไหเนาะขาวสุกสี่หาไหขาวสุกเพิ่นกะมื้ออื่นจักสิแล้วหรือบ่เพราะว่าเพิ่นก็เกี่ยวสองคน ลุงเพิ่นไปหาเขา พี่น้องลูกมามันได้แต่ได้ทีหนึ่งแล้วบ่นี่พ่อ <laughs> เขาจะเขาเอาไปเลยสองตัวเนาะมาได้สี่ตัว โอ้ยไปตาสร้างอะไรได้แม่ ดำอย่าเห็ดอันนี้ก็ลูกมันพี่น้องแต่มันใหญ่เลยลูกมาตัวนี้แหละ นี่มันได้ใหม่เนาะโอ้ยไปตาสร้างอะไร <laughs> ไล่คือแม่อะไรได้ อือหืดนะอยากกินอยากกิน นั่นเนาะได้มามาได้มาสองยังยังสองโตวันนี้นะ ยังเพิ่นกินนมพี่น้องหากะมื่นตาเนาะแม่เนาะ หากะมื่นตาแล้วไก่ง่วงนะมาโสข่าวอีกแล้วโช เนาะข่าวก็หากับยังบ่ทันเต็มตารางเที่ยงซ้ำพี่น้องเพราะว่า เกี่ยวกับท่านในเบิร์ดซุกกันยังบักลายหนึ่ง ตุ้มตุ้ม มาตัวนี้สมัยหยอดแท้ <laughs> แนวมันน้อย นี่ลูกอีเตี้ยนี่เป็นตะเพง โอ้ย เตี้ยเบิ่งดูลูกนะเบิ่งอย่าเห็ดกันได้เลย มันเป็นตาสั่งเธอเนี่ยกินนมหะนะ อ้ายอีน้อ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 ย นี่เบิ่งเตี้ยอย่าเฮ็ดเบิ่งสีเห็ดนี่ อืม <laughs> มันดึงนมผลหิด เติ้น ห้องร้าน <laughs> จะเพิ่นเห็นยังโหลดนี้กับบ่ได้สับ ถามลุงว่าเพิ่นแปลงให้เราบ่ได้มันบ่อันนั้นมันบ่ถือกันเนาะ ยังเป็นหยัง เติ้น เติ้น เติ้นเติ้นอยู่ไสเติ้น คือบ่มีมาวะ เที่ยงเพิ่นกันเนาะพี่น้อง บักสูงๆเพราะว่ายามแล้งยามอิหยังเพิ่นก็อยู่หน้าเลย เติ้น เห็ดหยังเติ้น ก็ขานะบักหลายๆนี่ โอ้ยอย่าเห็ดด่าง เพิ่นนอนบ่ เนี่ยโหลดนิกนะพี่น้อง บ่ได้ซ้ำได้หยางเมื่อมื้อนี้กะ นี่อันนี้นะไปตามในห้องจนว่าออกเลย <laughs> ไม่ดีใจขี่มานะ เขาป่าเนี่ย เขาเพิ่นท่านได้กองเลยเอาซ้ำเพิ่นหักกะหามา ขึ้นเมืองร้านก่อน กะ เที่ยงเพิ่นก็สูงสูง โอ้ยเพิ่นนอน <laughs> ถือไม้อีหยังอันนี้นอนรับเลย อ้วน อ้วนไปเมื่อน้ำซาไปอ้วน อ้วนเมื่อไปอ้วน อ้วนสิเมื่อไรใด ไปหาปลูกเพิ่นเอ้ามาอีนี่นะสิเด็กใส่เจ้าของนะ มันน่าจะหลินยังอันนะผู้ อ้วน เมื่อก็ได้อ้วน โอ้ย โอ้ยจักตุ่มยังกินนี่ ยุ่งได้นี่เนาะ อะ ไปใส่บัดนี้ เติ้นอียังติดหัวนะปิดมาดู สะเลิงสะเลงสบายดีพี่น้อง สบายดีนะแม่เฮ้ย คุณนะก็ตื่นนอน อ่ะนอนซะนอนซะเบิ่งไหนยังติดหูนี่ นอนซะซาเมื่อก็เด้อซะเด้อ มามนอนเด้อ เมื่อก่อน แป้งโหลดบ่ได้ซ้ำบ่วิกบ่ได้แป้งให้ซะซ้ำ อืมก็ขาขึ้นนะนะบักลายนี่ ปูนลุงเพิ่นหาบเขาอยู่หลุมพูนเนาะพี่น้อง แม่ยังได้หาม แม่หามเด้ บ่ไปใส่แม่ไปใส่ อยากนอนบ่เฮ้ย หน่อย <laughs> นอนรถ นอนนอน แม่ก็เด้อ หื ยินอยู่ เป็นบาดนะเศร้าเลยเด้นี่ ยังบ่เศร้าบ่ ยาก็พอดีเบิด สบายดีพี่น้องแน่ <laughs> นอนจ้ะ เป็นหวัดโอ้ยหายใจทางปากเนาะมันตันดังบ่ครับ ทำตังได้น้องบ่ อืมไปหาหมอแล้วเศร้าแล้วไปหลินแข่งแดดอีกว่าจังฮะ อืมยาก็เบิดเลยไปหาใหม่เด้อครับเด้อยังกินคันคายนะ ตัวเหาะอยากเหาะได้นี่อยากไข่อีกแล้วนี่นะ นอนนอน เช้าสิเมื่อแล้วนอนเด้อ อืม น้องพี่น้องนี่ก็หากมาแต่หน้าใต้หน้าป่าเนาะไปเบิ่งโลดแหละแต่ก็บ่ได้ซ้ำได้หยางเมื่อคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ แต่เมื่อวานนี้ได้ขี่รถเมื่อเนาะมื้อนี้สิหยางเมื่อน้ำพ่อใหญ่เนาะงานลาดทางหวยเมื่อ ร้านเพิ่นก็ บ่สบายก็ยังโตฮ้อนอยู่เนาะเพิ่นเป็นหวัดแหน่ คลิปนี้นี่ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย